สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 30 นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาอัดคลิปตรงทุ่งนาหน่อย ผมแวะมาทำธุระแถวนี้นะครับ ก็ไม่พลาดที่จะพบขาตั้งกล้อง มาด้วยนะครับ บรรยากาศเหมาะมาก ต้นข้าวกำลังเขียวขจีเลยนะครับ ถ้ามีเสียงรถไถเข้ามาในช่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าลุงแกดึงน้ำออกจากนานะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เดี๋ยวน้ำจะท่วมข้าวนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ทุกคนก็จะได้เห็นนะครับว่าเวลาคนหัวร้อนเนี่ย เมื่อเล่นพนันเนี่ยเขาเป็นอย่างไร เงินที่เติมเข้าไปเนี่ยเล่นกี่นาที โดยน้องคนนี้ติดสล็อตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปฟังพร้อมๆกันนะครับ น้องคนนี้ชื่อน้องจักรนะครับ อายุ 39 ปี เกิดพ.ศ. 2528 นะครับ น้องก็บอกผมอะโดยวันที่น้องเล่นพนันก็คือเมื่อวานนะครับ วันที่ 6 กันยา 2567 ล่าสุดเลย นี่แหละถึงผมได้หยิบเอามาเล่าในวันนี้นะครับ ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ฟังดีๆ น้องผู้ชายคนหนึ่งมีเงินเก็บในบัญชี 16,100 บาท ตามขึ้นหน้าจอโทรศัพท์เลยนะครับ มีเงินสดในตัว 14,600 บาท เลิกพนันได้ 1 ปีก็คือ 365 วัน แต่วันนี้กลับหวนไปเล่น ตามภาพดังนี้เลยนะครับ เห็นไหม ผมจะตีตารางไว้คร่าวๆคือเวลา แล้วก็ฝากเติมถอนกำไรแล้วก็เสียนะครับ เวลา 8:23 น้องฝากไป 1,500 เสีย 1,500 เวลา 8:42 นาทีฝาก 1,500 เสีย 1,500 8:49 ฝาก 2,800 เสีย 2,800 เวลา 9 นาฬิกาฝาก 2,800 เสีย 2,800 เวลา 9:04 นาทีฝาก 7,500 แล้วก็เสียหมดนะครับ เห็นไหม คุณดูเวลาเนี่ยมันห่างกันกี่นาที นี่ผมให้ทุกคนเห็นภาพแล้วนะครับ สรุปหมดเงินในบัญชีแล้ว 16,100 บาท ต่อจากนั้นได้ดึงเงินมาจากบัตรเครดิตไทยพาณิชย์คือในเวลา 9:09 น.นะครับตอนดึงแล้ว 9:11 น.เติมเข้าไปเล่น 3,500 เสียนะครับ ยังไม่พอนะครับดูไทม์ไลน์ดูเวลานะครับ 9:22 น.ยืมดอก รายเดือนนะครับก็คือเงิน10%นี่แหละได้มา 20,000 บาทนะครับ พอได้มาแล้วเข้าบัญชีแล้ว เดินหน้าติดเครื่องเล่นต่อเลยดูครับ 9:24 ฝาก 3,500 เสีย 3,500 เวลา 9:30 ฝาก 6,500 เสีย 6,500 เวลา 9:37 น.ฝาก 6,500 เสีย 6,500 เวลา 9:49 น.ฝาก 3,500 เสีย 3,500 เวลา 10:46 ฝาก 90 บาทเสีย 90 บาท เห็นไหมครับ ไหวไหม นี่คือของจริงนะครับ ต่อเลยนะครับ 10:59 ได้กู้ดอกรายเดือนมาเล่นอีก10%เหมือนเดิมนะครับ ได้มา 10,000 บาทนะครับรอบนี้ 11 โมงเติมเข้าไป 3,500 เสีย 3,500 11:16 น.เติมเข้าไป 6,500 เสีย 6,500 ดูเวลาให้ดีนะครับ คนเราถ้าติดพนันหนักๆเนี่ยทำได้ทุกอย่างนะครับนี่คือคนที่เลิกเล่นมาแล้ว1 ปีเต็ม แต่กลับไปเล่นใหม่ถ้าเสียมาก็ไม่ยอมนะครับ เวลา 14:09 หรือบ่าย 2:09 น.ขับรถไปรีรถมอเตอร์ไซค์ที่เมืองไทยลิสซิ่ง ได้มา 18,000 บาท โดยน้องมี สินเชื่ออยู่2อย่างคือเล่มรถและส่วนบุคคล พอเงินเข้าแล้วทำยังไงครับ เดินเครื่องเล่นต่อ เวลา 14:13 เติมไป 1,500 เสีย 1,500 เวลา 14:23 เติม 6,500 เสีย 6,500 เวลา 14:35 เติม 6,500 เสีย 6,500 เวลา 14:54 เติม 500 เสีย 500 เวลา 15:01 เติม 2,000 เสีย 2,000 เวลา 15:08 เติม 1,000 เสีย 1,000 ผมอยากให้ทุกคน ดูอะไรต่อไปนี้นะครับ หลังจากนั้นมาเวลา 15:26 เล่นได้กำไรตีตื้นขึ้นมาคือบวกมา 19,578 บาท นั่นก็ถือว่า ยังไม่ได้ กำไรคืนนะครับ คือ ชื้นใจขึ้นมาหน่อย ได้มาก็ไม่หยุดเติมเล่นใหม่นะครับ 15:27 เติมไป 6,500 เสีย 6,500 เวลา 15:34 เติมเข้าไป 6,500 เสีย 6,500 เวลา 15:38 เติมเข้าไป 6,500 เสีย 6,500 ยังไม่พอนะครับ เวลา 15:45 ก็ ไปฝากเงินสดที่ตู้ 3,000 บาท โดยเป็นเงินสดที่อยู่ในตัวตอนนั้น 14,600 บาทนี่แหละ แล้วก็เติมไปเล่น 15:46 เติมเข้าไป 3,000 เสีย 3,000 จบเลยนะครับแล้ว 16:02 เติมไป 79 บาทแล้วก็เสีย ขนาด 79 บาทมันยังกินเลย พอน้องเสียแล้วก็ เครียด กระวนกระวายกระสับกระส่ายแล้วน้องก็ได้ไลน์มาหาผมนะครับ บอกว่าพี่ออฟ ผมเหลือเงินอยู่ 11,000 นะตอนนี้ ผมไม่อยากเสียเลยพี่ แต่ดูแล้วผมน่าจะเล่นอีกในตอนเย็นน่ะพี่ช่วยแนะนำผมได้ไหม นี่แหละครับถึงผมไม่ว่าน้องคนนี้ เขายังพอมีสติบ้างนะครับตอนนั้นมันหมดเยอะแล้ว เขายังคิดได้นะครับ ลองมาขอคำแนะนำจากผมดู เผื่อผมจะพูดเพื่อเป็นแนวทางให้ และแล้วผมก็บอกกับน้องว่า จำเอาไว้นะ สมมติถ้าเราเล่นพนันได้10 วัน หรือเดือนหนึ่ง ถ้ามันจะกินเรา มันดูไม่ยากหรอก คนเล่นทุกคนก็จะต้องรู้นะครับ ว่ากลไก ในการกินของมันเป็นอย่างไร อย่างบาคาร่านี่เดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวป๊อก เดี๋ยวขี่แต้มกินทีละแต้ม มัน5เรา6เรา7มัน8อยู่อย่างนี้แหละ ถ้าคุณแทงโบนัส ก็จะห่างกันแค่3แต้ม ถ้าแทงซิก ฝั่งแดงก็มีแต่7แต้มนะครับหรือน้ำเงิน7แต้ม มันไม่เคยเป็นไปตามเป้าหมาย สล็อตก็เหมือนกัน คุณปั่นกี่บาทก็ช่าง เบสกี่บาทก็ช่าง ยังไงมันก็ไม่แตกมันแจกจริงอยู่ แต่มันก็แจกแบบขาดทุนนะครับ มันดูไม่ยากเลยถ้ามันจะกินอ่ะ แล้วมันไม่มีทางบอกที่ว่าเราเติมไป 5,000 น่ะจะได้มาแสนสองแสนน่ะ ยากแล้ว ในครั้งก่อนมันกล้าให้เราเพราะอะไรเพราะมันต้องการจะเอาเงิน ในบัญชีของเราทั้งหมด เพราะมันก็รู้ว่ายังไงเราก็ต้องกลับไปเล่นอย่างแน่นอน แล้วจริงไหมล่ะ มันก็จริง แล้วผมเองก็ได้ให้คำแนะนำกับน้องนะครับ อย่างเช่นหนี้ 30,000 เนี่ย ผมก็ให้น้องไปบอกแฟนนะครับ ให้แฟนรับรู้ แล้วน้องเขาก็ทำตามนะครับ ช่วงประมาณดึกๆประมาณเที่ยงคืนเขาก็ไลน์มาหาผมว่าเขาบอกแฟนเขาหมดแล้ว เขาให้แฟนเขาอะดูแลเรื่องเงินทุกอย่างเลย ก็โดนบ่นโดนด่านะครับ แต่น้องก็จะขอทำตามนะครับ เพราะว่าไม่ไว้ใจตัวเองเลย เลิกพนันมาได้แล้ว1 ปีแต่ก็กลับไปเล่น ทุกคน จำคลิปที่ผมพูดในทุก EP ได้หรือเปล่า ผมจะบอกทุกคนเสมอว่าคนที่ หวนพนันเนี่ย ใจมันจะเต้นตุบตับตุบตับ ถ้าตัวเองได้ ก็จะมองว่าตัวเองเล่นแบบมีสตินะครับแต่ถ้าเสียเมื่อไหร่จะไม่ยอมเหมือนน้องคนเนี้ย มันแทงไม่ยั้งเลย ใส่เบสละ200-300เลยนะครับ คุณก็ลองคิดดูดิดูเวลามันห่างกันดิ5 นาทีก็ฝากแล้ว7 นาทีก็ฝากแล้วมันจะเหลือแล้วครับนี่คือ อารมณ์ของคนติดพนันหนักมาก เขาเล่นแค่วันเดียวเองนะครับ วันเดียวหมดไป 70,000 อ่ะ คุณก็ลองคิดดู แต่ผมขอชื่นชมเขาอย่างหนึ่งนะครับ เงินสดเขาเหลือ10,000 กว่าบาทเนี่ยเขาไลน์มาหาผม แต่ถ้าเขาไม่ไลน์มาผมว่ายังไงก็ต้องหมดณตอนนี้เขาเอาเงินไปให้แฟนเขาแล้ว แล้วก็มี เงินบางส่วน ที่เก็บไว้กับ คนที่รู้จักนะครับ 4,000 เขาก็ เอาไปฝากเมียไว้นะครับ แล้วให้เมียดูแลเรื่องธุรกรรมอะไรหมดเลยเขาเองก็ไม่ยุ่งนะครับ อันนี้คือขอชื่นชมจากหัวใจนะครับอันนี้คือของจริงนะครับ น้องก็ส่งหลักฐานมาให้ผมดู ผมเองก็ได้แนะนำน้องไปเยอะเหมือนกันนะครับ คุยกันมากกว่า1 ชั่วโมงณตอนนี้เขาก็เครียดนั่นแหละ แต่เขาก็ได้ระบายความในใจออกมาหมดแล้วเขาก็บอกแฟนหมดเขาไม่โกหกแล้ว เขาว่าผมพลาดเอง ที่มีแอปบัญชีอยู่ในเครื่อง แล้วผมก็สามารถไปเอาเงินกับพวกเมืองไทยได้เห็นไหม แล้วก็สามารถยืมดอกคนอื่นได้ แต่เมียรู้แล้วนะครับ รอบนี้ถ้าไปเอาอีกต้องโดนแน่ ไม่แน่ก็อาจจะถึงขั้นเลิกเลยนะครับ ทุกคนจำเอาไว้นะครับการที่เราได้บอกความจริงกับใครเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีมาก อย่างน้อยเราก็ได้สัญญาใจกับคนรอบข้างนะครับ ว่าเรามีหนี้ตรงนั้นตรงนี้แล้วพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเอง เราคิดว่าเราจะแก้ไขปัญหาอะไรได้อะมันไม่ได้หรอกครับ คุณเชื่อผมเถอะคนเล่นพนันทุกคนน่ะ จะไม่มีการจัดการเรื่องเงินที่ดีนะครับ ไม่เชื่อลองได้เลย พอมีเงินเข้ามาในบัญชีเท่านั้นแหละ เล่นจนหมด มันหมดจริงๆนะครับ มันใส่แบบรัวๆเลยนะครับ เราไม่คิดหรอกว่าเราโอนไปเท่าไหร่ แต่พอเรามาดูย้อนหลังเนี่ยคิดในใจว่าโอ้โหกูโอนไปได้ไงวะ ทีละ 5,000 ทีละ 15,000 ทีละ 20,000 น่ะ รวมแล้วเป็นแสนนะครับ เวฟสบายเลยนะครับ แต่เรานี่โคตรลำบากเลยนะครับ ต่อไปเนี้ยคนจะติดพนันเยอะมาก ผมกล้าพูดเลยผมกล้าทำนายไว้เลย ธุรกรรมเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับไอ้โทรศัพท์ ไอ้แอปธนาคารเนี่ยตัวดีเลยนะครับผมอ่ะ มันจำเป็นสำหรับคนที่เขาไม่เล่นพนันนะครับ แต่ถ้าคนติดพนันอย่างพวกเราที่ฟังอยู่เนี่ยคุณจำเอาไว้เลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่แย่มากเลยนะครับถ้ามันมีอยู่กับตัว มีใครเอาปลากระป๋องโอนไปหาเขาบ้าง มีใครเอามาม่าโอนไปหาเขาบ้างไม่มี ก็มีแต่บัญชีธนาคารแหละ ทุกวันนี้ช่องทางเยอะแยะเลยในการเติมเงินไปหาเขา เซเว่นก็รับโอนแล้ว สุดยอดไหมล่ะ เซเว่นนี่เปิด ทั้งคืนนะครับ แต่ว่ามียอดจำนวนจำกัด น่าจะไม่เกิน 30,000 บาทนี่แหละ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแต่ละที่เหมือนกันหรือเปล่า แต่นักพนันน่ะมันสุดยอดมากกว่านั้นอีกดีไม่ดีมันก็จะหาทางเติม ให้มากกว่านั้นนะครับ โอ้โหคุณลองคิดดูดิ มันมีช่องโหว่อะ ปิดยังไงก็ปิดไม่อยู่นะครับ ถ้าคนจะเล่น ถ้าคนจะเลื่อนหาเนี่ย ผมก็พยายามออกมาเตือนทุกคนแล้วอย่าเล่นอย่าเล่น เพราะถ้าคุณเล่นไปคุณบวกในวันนี้ หรือบวกหลายๆวันเนี่ย มันก็จะต้องมีวันใดวันหนึ่งที่จะต้องหมดนะครับ หมดแน่ๆ ไม่มีทางที่จะกลับมาใช้หนี้ใช้สินเขาได้หมดหรอก มันมีแต่เพิ่มขยายวงกว้างไปเรื่อยๆ จากมี 20,000 ก็กลายเป็น 40,000 พอมี 40,000 ก็กลายเป็น 100,000 แล้วถ้าไม่เลิกเล่นก็ 1,000,000 นะครับ แล้วคุณจะใช้ไหวเหรอเป็นหนี้เป็นสินเขาเนี่ย มันทรมานนะครับ มันเคลียร์ยากมาก แต่มันก็ต้องใช้เวลานะครับ ซึ่งมันต่างจากตอนที่พวกเราเล่นนะครับ บางคนหวังกำไรแค่100 200 300ต่อวัน พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยหมดไป 4-5 หมื่นนะครับ แล้วพอคุณหมดเนี่ย คุณก็จะเครียดคุณก็จะกินไม่ได้คุณก็จะนอนไม่หลับน้ำหนักคุณก็ลด คุณก็จะอ้วกคุณก็จะคลื่นไส้ เพราะว่าความเครียดมันลงกระเพาะ คิดมากปวดหัว ปวดท้ายทอย แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับ อาการเหล่านี้ มันจะคงอยู่ตลอดไปนะครับ ถ้าเราไม่ได้ดูคลิป หรือถ้าเราไม่เข้าใจชั่วโมงต่อชั่วโมงไม่เข้าใจวันต่อวันเนี่ย จะออกยากมาก เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องตั้งสติ แล้วก็ลุกขึ้นสู้ แล้วก็ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็ไม่ประมาทในชีวิต ทำกิจกรรมด้วยการออกกำลังกายหรือมาเที่ยวอย่างผมเนี่ย ไปดูทุ่งนาอย่างเงี้ยครับ เราจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างผ่อนคลายคลายเครียดเท่านั้นเอง ทุกปัญหามีทางออก ทุกปัญหามีทางแก้ไข มันอยู่ที่ตัวเราเท่านั้นเอง จะพร้อมรับ ฟังแล้วก็พร้อมจะทำตามหรือเปล่า การเลิกพนันน่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย มันขอแค่เราเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความอยากได้ มาเป็นความอยากไม่ได้แทน ไอ้เงิน100 200อ่ะ ไปเอาตอนไหนก็ได้ไม่ได้ในวันนี้ก็ไปเอาเมื่อรืน อย่าอยากได้เงินจากเว็บพนันเลยคุณได้มันมา5 เดือนอะสมมติผมให้ได้10 ล้านอีก มันกินคุณอ่ะ3 วันวันละ3 ล้านกว่ายังไงก็หมด คุณเชื่อผมเถอะ ถ้าใครยังเล่นอยู่ในตอนนี้ ถ้าโดนมันกินอย่างที่ผมบอกคุณไลน์มาหาผมได้เลย เชื่อผมเถอะ ผมเจอคนมาเยอะ ผมเห็นใครมาเยอะ ก็ไม่เห็นมันได้จริงสักคนน่ะมีแต่เสียกับเสีย เสียแล้วก็มีอาการอย่างที่ผมบอกนี่แหละ จำไว้นะทุกคน ถ้าคุณเลิกพนันได้แต่วันนี้คุณก็จะเป็น หนึ่งในหลายล้านคนที่เลิกพนันออนไลน์ได้ เต็มเฟซเต็ม TikTok ไปหมดเลยตอนนี้เยอะแยะไปหมด คนไหนที่หงุดหงิด แล้วก็เครียด แล้วก็ต้องการหาเงินมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับยังไงก็เข้าไปเล่นแน่นอน สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ สบายใจสบายตาดีเนาะ หลังจากนี้ไปผมก็ขับรถ เลาะทุ่งนาไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงรังสิตนี่แหละ ผมชอบบรรยากาศอย่างนี้นะครับ บรรยากาศอย่างนี้มันทำให้เรา ย้อนนึกถึงความหลังนะครับ คุณเชื่อไหม เมื่อก่อนน่ะเวลาหยุดงานวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยพวกผมจะมาใส่เบ็ดกับเพื่อนๆแถวนี้แหละตามคลองตามอะไร เวลาได้ปลามาก็จะมาเผากิน บนบกนี่แหละครับ หาฟืนตามธรรมชาติ มันมีความสุขมันได้บรรยากาศมากครับ แต่ก็เป็นเพราะพนันออนไลน์นี่แหละที่ทำให้เพื่อนผมหายไปปีละคนปีละคนสุดท้ายก็หมด แล้วก็เหลือตัวผมเพียงคนเดียวนะครับ มันเป็นภาพฝังใจของผมมาโดยตลอดเลยนะครับ วันนี้ผมออกมาเตือนทุกคนแล้วนะครับ ว่าอย่าเล่นเล่นไปก็ไม่ได้อะไร พวกเราก็พากันมโน พากันวาดฝันอนาคตนะครับว่าจะหาเงินจากพนันมีบ้านมีรถกัน สุดท้ายก็ต้องหมดรถหมดบ้านนะครับ มันไม่ได้อย่างที่คิดหรอก การพนันเนี่ยเขาไม่กลัวคนเล่นหรอก คุณจะเล่นได้10 ล้านบางเว็บเขามีปัญญาจ่ายคุณนะครับ แต่ถ้าคุณเลิกเนี่ย เขาไม่มีปัญญาเอาเงินของคุณไปได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้ฝากไง นี่คือสิ่งที่เขากลัวที่สุดแล้วก็เครียดมากที่สุดนะครับ คุณหยุดแล้วคุณละแล้วคุณไม่เอาแล้วคุณยอมแล้วเนี่ยดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ยอมคุณหวนคุณกลับไปใหม่เนี่ย เขายิ่งชอบนะครับ เพราะเงื่อนไขมันอยู่ที่เขา แต่ตอนแรกเงื่อนไขมันอยู่ที่คุณ คุณก็จะต้องรู้นะครับ เพราะวันนี้มันมีคลิปออกมาเยอะมาก อย่างน้อยก็คลิปของผมนี่แหละ มีแทบทุกวันนะครับออกทุกวัน ฟังกันไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกัน ถ้าคุณจะเบื่อคลิปของผมเนี่ยก็ขอให้คุณเลิกได้ก่อนนะครับ แต่ถ้ายังเลิกไม่ได้ในตอนนี้จำเป็นต้องฟังจำเป็นต้องดู จำเป็นต้องเอาไปคิดนะครับ วันนี้อาจจะยากหน่อย วันพรุ่งนี้อาจจะลำบากหน่อย แต่อีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวคุณก็จะดีขึ้นเองแล้วก็เลิกพนันได้ขาดนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป EP ที่30ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ ทุกคนเห็นคลองแห่งนี้ไหมครับ นี่เป็นคลองที่ผมกับเพื่อนๆชอบพากันมาใส่เบ็ดมากนะครับ เนี่ยทุกคนดูมือของผมนะครับ นี่เป็นสถานที่ที่ผมเคยใส่เบ็ดได้ปลาช่อนตัวใหญ่นะครับตอนนั้นน่าจะโลกว่านี่แหละ ผมเองก็ได้ให้พี่สายชนน่ะลงไปปลดเอาปลาช่อนขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ เดิน เลาะใส่ไปตามคลองอย่างนี้แหละครับ ใส่ไปตามคูน้ำเรื่อยๆนะครับจนกว่าเบ็ดจะหมด พอหมดแล้วก็เดินย้อนกลับมาดูเบ็ดเติมเหยื่ออะไรประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็มาหยุดตรงนี้กันทุกคนนะครับมาก่อกองไฟตรงนี้ส่วนฟืนก็เอาตรงนี้ครับ เห็นไหม กิ่งไม้แห้งๆเนี่ย ธรรมชาติก็ยังรักษาความทรงจำอยู่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้จะมีตำลึงขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นต้นตำลึงนี่แหละครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับโทษที เมื่อก่อนเยอะมากนะครับ พี่สายชนกับพี่ส้มหมายก็ได้เด็ด เอาไปผัดใส่ไข่ที่บ้านนะครับเยอะมาก ตรงนี้ จะมีต้นฝรั่งขี้นกขึ้นนะครับ ต้นใหญ่พอสมควรนะครับตอนนั้นผู้ผมเองก็ได้เก็บผลฝรั่งกินนะครับ สุดยอดเลยนะครับบรรยากาศดีมากในตอนนั้น ลมก็เย็นสบายนะครับ มันก็เป็นเพราะไอ้พนันออนไลน์นี่แหละที่ทำให้เพื่อนของผมนะหนีไปแต่ละคนแต่ละคนนะครับ มันยังเป็นภาพฝังใจ ที่ติดตาของผมอยู่นะครับ เป็นนั้นว่าพวกเราต้องเลิกพนันกันให้ได้นะครับอย่าไปเล่นเลยการพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นนะครับฝากด้วยนะครับผม